สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับคณิตศาสตร์ by ครูกุ้ง ในวันนี้จะมาสอนเรื่องการวัดความยาวของส่วนโค้งของมุมที่มีตัวส่วนเป็นสี่และหก จากที่ผ่านมานักเรียนเคยเรียนกรณีที่วัดมุมของส่วนโค้งของส่วนเป็นสองเป็นสามมาแล้ว ซึ่งเราจะเห็นว่าถ้าส่วนเป็นสองเราจะแบ่งวงกลมออกเป็นสองเท่าก็คือเป็นสี่ส่วน ส่วนเป็นสามแบ่งเป็นหกส่วน เพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่ตัวส่วนเป็นสี่เราก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดแปดส่วนแล้วเราจึงจะเริ่มนับวงกลมนะคะ จากวงกลมหนึ่งหน่วยที่กำหนดให้นักเรียนยังคงจำได้นะคะว่า ถ้าหากว่ามุมมีค่าบวกเราจะนับขึ้น และถ้ามุมมีค่าลบเราจะนับลง โดยจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดหนึ่งศูนย์เสมอนะคะ ตอนนี้เราเห็นแล้วนะคะว่าวงกลมแบ่งเป็นแปดส่วนก็คือตามจุดสีฟ้าหรือสีน้ำเงินตรงนี้แบ่งเป็นแปดจุด จุดเริ่มต้นอันนี้เราจะไม่ได้ยังไม่นับ ตัวอย่างบอกว่าจงหาค่า sin และ cos ของมุมลบพายส่วนสี่ลบเจ็ดพายส่วนสี่ เจ็ดพายส่วนสี่และสิบเอ็ดพายส่วนสี่ ตรงส่วนนี้ นักเรียนสังเกตสองมุมแรกค่ามุมติดลบเราก็จะนับลง แต่มุมในตัวแรกบอกลบพายส่วนสี่หน้าพายไม่มีตัวเลขนั่นหมายความว่าเลขข้างหน้าคือเลขหนึ่งเราจะนับเพียงแค่หนึ่งครั้ง นับลงมาเป็นหนึ่งแสดงว่าค่าความยาวส่วนโค้งของมุมลบพายส่วนสี่ตรงกับคู่อันดับรูทสองส่วนสองกับลบรูทสองส่วนสองในจตุภาคที่สี่ซึ่งค่า cos เป็นบวกและค่า sin เป็นลบ ต่อไปมุมลบเจ็ดพายส่วนสี่เราก็นับต่อไปอันนี้เป็นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดตรงกับจตุภาคที่หนึ่งซึ่งค่ามุมค่า cos กับค่า sin มีค่าเป็นบวกทั้งคู่เห็นไหมคะเป็นค่าบวกทั้งคู่คือเป็นรูทสองส่วนสองกับรูทสองส่วนสองต่อไปเจ็ดพายส่วนสี่มุมมีค่าบวกเราก็เริ่มนับใหม่โดยนับขึ้นไปข้างบนอ่ะเริ่มนับพร้อมกันนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดตรงกับค่า cos เป็นบวกและค่า sin เป็นลบ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายบอกสิบเอ็ดพายส่วนสี่จากเจ็ดแล้วก็นับเป็นแปด เก้า สิบ แล้วก็สิบเอ็ดค่า cos เป็นลบรูทสองส่วนสองและค่า sin เป็นรูทสองส่วนสองต่อไปในกรณีถัดไปนะคะ ค่ามุมมีตัวส่วนเป็นหกถ้าตัวส่วนเป็นหกเราก็จะแบ่งครึ่งอ่าแบ่งวงกลมนี้ออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วนสิบสองส่วนทำไมจึงเป็นสิบสอง สองส่วน เพราะมันเป็นสองเท่าของหกถูกไหมคะอ่ะเราดูวงกลม จุดสีฟ้าๆจุดวงกลมนี้ค่อนข้างเยอะเนอะมีตั้งสิบสองจุดแล้วเพราะนั้นตรงนี้ต้องสังเกตดีๆ ตัวอย่างให้หาค่า sin และ cos ของมุมที่กำหนดให้ตัวแรกเจ็ดพายส่วนหกนับขึ้นหรือลง มุมมีค่าบวกเรานับขึ้น จุดนี้เริ่มนับไหมไม่นับอันนี้นับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกและเจ็ดตรงกับค่า cos เป็นลบรูทสามส่วนสองและค่า sin เป็นลบหนึ่งส่วนสองอันนี้ อันนี้เจ็ดแล้วนะมุมต่อไปเป็นสิบห้านับต่อไป แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่และ สิบห้าได้ค่า cos เป็นศูนย์และค่า sin เป็นหนึ่งซึ่งมุมที่ได้ตรงนี้ตำแหน่งที่ได้คืออยู่บนแกน y ต่อไปลบห้าพายส่วนหกสังเกตว่าค่ามุมติดลบเรานับขึ้นหรือลงเรานับลงไปห้าครั้งถูกไหมอ่านับ หนึ่ง สอง สาม สี่และ ห้าค่า cos กับค่า sin ติดลบทั้งคู่ได้ค่า cos ลบศูนย์ลบรูทสามส่วนสองและค่า sin เป็นลบหนึ่งส่วนสองอ่ะเมื่อกี้ลบห้าแล้วเนาะต่อไปนับไปถึงเท่าไหร่สิบสาม ห้าแล้วก็ เอาห้านะห้าแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็สิบสามก็จะได้ค่า cos รูทสามส่วนสองและค่า sin เป็นลบหนึ่งส่วนสองอันนี้เป็นการวัดความยาวของส่วนโค้งของมุมที่มีส่วนต่างๆต่อไปนักเรียนสังเกตรูปวงกลมหนึ่งหน่วยรูปนี้จะมีวงกลมซ้อนกันอยู่หลายวงซึ่งแต่ละวงมีความหมายอย่างไร มันก็เป็นการนำเอาค่าส่วนต่างๆเมื่อกี้ที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยเอามารวมกันอ่ะน้องเรียนลองสังเกตนะ เขาบอกถ้ามุมไม่มีตัวส่วนก็คือพวกพายสองพายห้าพายพวกเนี้ยที่เราไม่เห็นตัวส่วนเราจะนับจุดบนแกน x เพราะฉะนั้นจุดบนแกน x นักเรียนจะนับที่วงกลมสีอะไรก็ได้เห็นไหมโดยนักเรียนจำหลักว่ายังไง ถ้าหากว่าค่าพายหน้าพายเป็นเลขจำนวนคี่ค่าที่ได้ก็จะอยู่ในฝั่งของพายแต่ถ้าหน้าพายเป็นจำนวนคู่ก็อยู่ฝั่งของสองพาย ต่อไปมุมที่มีตัวส่วนเป็นสองเราจะไปดูวงกลมสีแดงเพราะว่าส่วนสองก็แบ่งเป็นสี่ส่วนก็เป็นสี่จุด ส่วนสามมีกี่จุดหกจุดคือวงกลมสีน้ำเงิน ส่วนสี่ส่วนสี่ก็จุดทั้งหมด แปดจุดวงกลมสีชมพู และอันสุดท้ายวงกลมสีดำจะเป็นของใคร เป็นของมุมที่มีส่วนเป็นหก พอเราสังเกตตรงนี้แล้วทีนี้ลองฝึกนำวงกลม ที่อยู่ในรูปรวมนี้เอาไปใช้ ตัวอย่างยังให้เราหาค่า sin และ cos ของมุมต่างๆเช่นกันซึ่งตัวอย่างเขากำหนดมุมมาให้เนี่ยส่วนไม่เท่ากันเลยเพราะนั้นครั้งนี้เนี่ยนักเรียนต้องสังเกตและวิเคราะห์ให้ดีว่าตัวไหนจะใช้วงกลมสีไหน อ่าลองดูวงกลมนะวงกลมมาแล้วตัวแรกสิบเอ็ดพายไม่มีตัวส่วนใช้อันไหนอ่ะ ให้ดูบนแกน x หน้าพายเป็นจำนวนคี่ดูซ้ายหรือขวา ดูซ้ายแปลว่า ค่า cos เท่ากับ ลบหนึ่งและ sin เป็นศูนย์ ต่อไปลบเก้าพายส่วนสี่ส่วนสี่แสดงว่าจุดจะมีกี่จุดแปดจุดตรงกับสีชมพูเครื่องหมายลบตัวนี้แปลว่านับขึ้นหรือนับลงนับลงนะนับไปเก้าครั้ง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดและเก้าพอตรงจุดไหนก็ค่อยๆดูตามเส้นประมาตรงกับ ค่า cos เป็นรูทสองส่วนสองและค่า sin เป็นลบรูทสองส่วนสอง อันนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเก้าใช่ไหมเมื่อกี้เก้าแล้วนะต่อไปลบสิบสี่พายส่วนสามส่วนสามก็ไปดูกี่จุด หกจุดตรงกับสีน้ำเงินอ่ะเครื่องหมายลบขึ้นหรือลงลงนะไปสิบสี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เลื่อนลงมาดูตามเส้นประตรงกับค่า cos เป็นลบหนึ่งส่วนสองและค่า sin ลบรูทสามส่วนสอง ตัวต่อไปสิบเจ็ดพายส่วนหกส่วนเป็นหก วงกลมจะมีกี่จุด สิบสองจุดตรงกับวงกลมสีดำนับไปสิบเจ็ดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกและ สิบเจ็ดตรงกับค่า cos เป็นลบรูทสามส่วนสองและค่า sin เป็นหนึ่งส่วนสอง ค่ามันจะตรงกับจตุภาคที่สอง มาถึงตัวสุดท้ายแล้วลบเก้าพายส่วนสอง วงกลมสีแดงขึ้นหรือลงลง สีแดงนะสีแดงอ้าว ไปไหนเอ่ยอ่านี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลื่อนลงมาดูตรงกับ cos ศูนย์และ sin ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นในการหาค่า sin และ cos ทำยังไงเราถึงถึงจะเก่งทำยังไงเราถึงจะทำได้เราต้องพยายามฝึกฝนทักษะบ่อยๆจนเกิดความชำนาญ เพราะฉะนั้นในแบบฝึกหัดวันนี้ ให้นักเรียนลองฝึกทักษะเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับตัวเองนะคะ ค่ะ สำหรับคณิตศาสตร์ by ครูกุ้งในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามชมการเรียนการสอน ผ่านทาง YouTube แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ